มิกค์ทองระย้าเปิดใจครั้งแรกกลางรายการสนามข่าวบันเทิงหลังเลิกโบว์เมลดา พร้อมแจงดราม่าเริ่มแรกเลิกกันด้วยสาเหตุทัศนคติไม่ตรงกัน ตอนนี้กระแสข่าวเข้าใจผิดเยอะมาก พยายามปรับความเข้าใจกันแล้วแต่มีแนวโน้มในทางที่ไม่ดี ก็เลยลองถอยออกมาเป็นพี่น้องกันดีกว่า ขยายเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันคือเรื่องของความคิด ทะเลาะกันหลายครั้ง แต่จบกันด้วยดี ยังมีติดต่อและให้กำลังใจกัน ย้ำไม่มีเรื่องของมือที่ 3 ส่วนวันแม่ที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมายังไปไหว้แม่นั้น คือตอนนั้นก็มีทะเลาะกันบ้าง แต่เรารักและเคารพแม่น้องก็เลยไปไหว้ พยายามเคลียร์กันแล้วไม่อยากให้เอาเรื่องทะเลาะให้คนอื่นเห็น ขอบคุณแฟนคลับให้กำลังใจ โต้เรื่องที่พี่ปูผู้จัดการส่วนตัวไม่ได้สั่งให้มิกกับโบเลิกกัน เผยเห็นโบตอบคอมเมนต์ว่าโดนผู้จัดการสั่งให้เลิกว่าตามนั้นเลยค่ะ ออกตัวแทนน้องว่าน้องตอบคอมเมนต์ผิดคน น้องรีบโทรมาหาพี่ปูและขอโทษพี่ปูพร้อมชี้แจง รับตนและพี่ปูทัวร์ลงเยอะมาก ฝากบอกหลายๆคอมเมนต์ที่แรงๆให้ใจเย็นๆ ให้ฟังความจริงจากปากผม เผยกำลังปรึกษาทนายดำเนินคดีการฟ้องเกลียนคีย์บอร์ด บอกทุกคนเครียดกันหมด รวมถึงตัวน้อง ด้านคุณแม่ก็เป็นห่วง และนี่เป็นครั้งแรกที่เจอข่าวแบบนี้ เหนื่อยมาก ยังไม่รู้ว่าจะเปิดโอกาสให้กับสาวๆเข้ามาอีกเมื่อไหร่